สวัสดีค่ะเพื่อน FC วันนี้วันที่ 9 กันยายน 2566 นะคะ เราพาเพื่อน FC มาเดินเที่ยวตลาด นัดสีเขียวนะคะ ตลาดอำเภอนะคะ ตลาดในอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะ ที่ว่าการอำเภอเก่านะคะ ต้องย้ายจากฝั่งนี้ไปฝั่งที่ตะวันตกนะคะเพื่อน เดี๋ยวเรามาเดินชมตลาดกันนะคะ วันนี้ว่ามีอะไร และ น่าทาน บ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ บรรยากาศให้ดูก่อนคึกคักมากนะคะเพื่อนสี่ ไปเลยค่ะ ไปชมข้างในกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็น ถนน หลวงนะคะมาก็จะมาตลาดเขียวนะคะ ที่ว่าการอำเภอ เข้ามานี้ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันค่ะ ก็จะค่อยๆเดินนะคะ เพราะว่า ดูเหมือนแอดจะรู้สึกว่าเวียนเวียนหัวนิดหนึ่งนะคะเพื่อน คนเยอะนะคะ ที่เห็นใส่หมวกนี่ไม่ใช่เพราะอะไรนะคะเพราะกลัวฝนลงเม็ดนะคะ ก็ปิดบังไว้ <laughs> หน้าตาพองหมดแล้วนะคะเพื่อน นี่คือบรรยากาศตลาดสีเขียวนะคะ ก็ช่วงเช้าก็จะคนก็จะเยอะประมาณนี้นะคะเพื่อนสีก็จะมีเสื้อผ้ามีอาหารมีหลายอย่างนะคะ นี่ก็ ข้าวหมกไก่โชตนันนะคะนี่ หมดนะคะขาหมู ให้ชมบรรยากาศเดี๋ยวเราเข้าไป ฝั่งนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าสลับเสื้อผ้าแฟชั่นนะคะ แล้วก็ ตลาดเขียวเขาก็จะมีไก่ย่างห้วยทับทันนะคะเพื่อนอันนี้รีวิวไปแล้วนะคะ ไม่ต้องไปให้ถึงห้วยทับทันนะคะเพราะยังมีไก่ย่างห้วยทับทันขายอยู่ในตลาดเขียวนะคะ ตัวละ 120 บาทนะคะ ก็จะมี 20 มี 40ด้วยนะคะ อันนี้ก็ เดี๋ยว ดูหน้าตาไก่ย่างห้วยทับทันวันนี้ แซ่บนะคะนี่นะคะ
มันใช้ไม้มาดัน
ไก่ย่าง ไม้มะดันนะคะ ของห้วยทับทันนะคะเพื่อน ก็จะเป็นพิเศษก็คือ
ใช้ไม้มาดัน
ใช้ไม้มะดันย่างนะคะเพื่อน ตัวนี้ค่ะ อ้าว ถ้า FC ไม่เชื่อจะให้ดูนะคะ
อ๋อนี่ เตาเลย
นี่ไม้มะดัน มาจากห้วยทับทันนะคะ
มันจะอันนี้หัวเพราะว่าน้ำมันท่วม
น้ำท่วมแล้วบ่ สุรินทร์บ่มีน้ำเลยล่ะปีนี้เนาะ
ท่านยามมัน
น้ำบ่ทันมาน้ำบ่ทันไหลมา อันนี้นะคะเพื่อนๆ ก็ เป็นของห้วยทับทันนะคะ ไก่ย่างไม้มะดัน เราว่าเราจะนั่งรถไปห้วยทับทันสักวันอยู่ จะไปดูต้นมะดัน
โอ้ยตอนนี้ดูไม่ได้แล้วมันท่วม
น้ำท่วมหมดแล้ว น้องเขาบอกว่าน้ำท่วมหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวไปต่อนะคะ FC ก็จะมีผลไม้มีต้นไม้นะคะ มีหลายอย่างนะคะเพื่อนๆให้เราได้ชมนะคะ สนใจอะไรก็เลือกได้เลยนะคะ ก็มาตลาดสีเขียวนะคะ คนเยอะเหมือนกันนะคะ วันเสาร์นี่มีหลายตลาดนะคะเพื่อนตอนเช้าก็จะมีตลาดสวนใหม่ก็มีนะคะเราว่าเราจะไปสวนใหม่ไม่รู้จะไปทันหรือเปล่านะคะอันนี้ก็จะเป็นอะวคาโด ลูกกลมๆนะคะ อะวคาโด บูธ เวียดนามกิโลละ80 บูธ7เพื่อน ขนมนะคะเพื่อนๆออกจากไก่ย่างไม้มะดันก็มาไก่ย่างไม้ไผ่อย่างเงี้ย อันนี้ก็ไก่ย่างสุรินทร์นะคะให้ต้องถูกนะคะ อร่อยทุกเจ้าแล้วแต่ความชอบนะคะเพื่อน เพราะว่าเรารีวิวหมดทุกร้านแล้วนะคะแถวนี้วินัยไก่ย่างนะคะ ก็การันตีได้เหมือนกันนะคะ คนตรึมทุกรอบนะคะ จ้า คนตรึมทุกรอบเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพลาดไม่ได้ก็คือ อันนี้เป็นอาหารเมนูโปรดของแอดนะคะ ขาหมูนะ ผ่านไม่ได้นะคะเพื่อน คนอ้วนเขาก็ชอบขาหมูนะคะนี่ตลาดเขียวนะคะแวะมานะคะ ร้านอยู่ริมถนนนะคะเพื่อน ไปต่อเลยค่ะ น้องเขาขาย นี่ขาหมูแดงนะคะ ไปไม่ได้เลยเพราะว่าอันนี้ของโปรดของแอด เดี๋ยวแอดนัดอาทิตย์หน้าแอดจะมาสัมภาษณ์ร้านอาหารร้านนี้ก่อนเลยนะคะเพื่อน เพราะว่าตอนนี้ เมนูอาหาร เด็กก่อน
มันจะหมดแล้ว
มันจะหมดไงก็เลยต้อง
ตอนเช้าหน่อย
เบรกก่อนต้องมาแต่เช้า โอเคนะคะ ฝากช่องด้วยลูกครับผม
เดี๋ยวหนูกดติดตามให้
จ้าจ้ะ อยู่ไหนคะนี่วันอาทิตย์ขายไหม
วันอาทิตย์หนูขายนอกเมืองค่ะ
ตลาดกินมอย
ไม่ตลาดบ้านลำดวนกระสังค่ะ
เนาะนึกว่าถ่ายตลาดกินมอจะได้ไปพรุ่งนี้ โอเค ไปตลาดกระสังนะคะเพื่อนๆวันอาทิตย์น้องขายอยู่ที่ตลาดกระสังนะคะร้านอะไรลูก
บ้านลำดวนคลองถมอะค่ะ
ไม่ชื่อหนู
หญิงขาหมูค่ะ
หญิงขาหมูนะคะเพื่อนๆก็ไปอุดหนุนน้องนะคะ อยู่
บ้านลำดวนตำบลกระสัง
กระสัง บ้าน ลำดวนตำบลกระสังนะคะก็พรุ่งนี้นะคะเพื่อน เพลงมาแล้วเราก็หนีสิคะเพื่อนๆ เล็กๆไม่ใหญ่ๆใช่คือวินัยไก่ย่างนะคะเพื่อน เนี่ยนะคะ ดีไม่ดีนะคะ FC ดูนะคะ ว่าคนแน่นทุกรอบนะคะร้านวินัยไก่ย่างคนแน่นทุกรอบไม่ได้ขายเฉพาะไก่ย่างนะคะ FC มีปลาดุกย่างมี หลายอย่างเลยนะคะ นู่นนะคะไก่ย่างตัวละ110เองนะคะปลาดุก35นะคะ ก็จะมีเครื่องในนะคะมีหลายอย่างให้ได้ชมเลือกได้เลยนะคะ อร่อยไม่อร่อยดูที่ลูกค้านะคะ FC มาสายไม่ได้ทานนะคะร้านนี้ การันตีแอดให้เต็ม10นะคะร้านนี้ รีวิวแล้วนะคะ เดี๋ยวไปต่อค่ะ อาวุธก็มานะคะมีจอบเสียมมีหมดนะคะ คนไหนที่ขยันชอบทำงานก็เลือกได้เลยนะ นี่ก็จะเป็นผลไม้นะคะ ไปต่อนะคะเพื่อน
ไม่ได้ลูกละ10 บาทเองยายกำไรหนูน้อยอ่ะจะไม่ถูก
34 ทอน16
หมอนทอง150
ทอน155 106เลย
106ให้เก็บไปตอนไป
โอเคครับ
นะคะ ตลาดสีเขียวนะคะตลาดนัดสีเขียวก็จะมีทุกวันเสาร์นะคะ ที่ว่าการอำเภอเก่านะคะฝั่งนี้นะคะ <coughs> เพราะว่าเขาย้ายที่ว่าการอำเภอไปอยู่ที่ศาลากลางเก่าเมืองสุรินทร์นะคะ ก็ย้ายออกจากฝั่งนี้แหละ นะคะ ช็อปได้ทุกอย่างของกินของใช้เสื้อผ้าผ้าไหมนะคะชุดชั้นในนะคะ ผักสดนะคะอาหารสดทุกอย่างหมูปลาอาหารทะเลนะคะ เลือกได้เลยนะคะ ค่ะเพื่อนเราออกจากมุมอาหารแล้วก็มุมน่ารักเสื้อผ้านะคะเสื้อผ้า มือสองตัวละ20 บาทนะคะฝั่งนี้ตัวละ59 บาทนะคะ ถูกๆเลยนะคะถูกๆสวยๆนะคะ ชอบเลือกได้เลยนะคะเพื่อนๆมีกระเป๋า ผ้าไหมกระเป๋าเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ ทุกมุมเลยนะคะเราเลือกมาได้ ถ้าอยากให้สนุกในการเที่ยวตลาดเขียวต้องเดินให้ทั่วนะคะเพื่อนๆเดินให้ทั่วแล้วซื้อก็ได้นะคะ ถ้าฝั่งนี้จะมีอาหารผสมถ้าฝั่งอีกขวาด้าน ขวามือของแอดที่ยืนอยู่ก็จะเป็นขายอาหารนะคะอยู่ฝั่งนู้นเสื้อผ้าแล้วก็ของใช้ก็จะอยู่ฝั่งนี้นะ ดูเหมือนว่าจะกั้นด้วย อาคาร นะคะอาคาร ที่ประชุมกั้นไว้อยู่นะเพื่อนก็มานะคะเลือกฝั่งนะ ถ้าไม่เสียเวลาก็มาฝั่งทิศใต้นะมีโซนทิศเหนือจะเป็นอาหารโซนทิศใต้จะเป็นเสื้อผ้าของซุปเปอร์มาร์เก็ตหลายอย่างนะคะ ให้ได้เลือกชมกันนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปชมเก็บบรรยากาศฝั่งนู้นนิดนึงค่อยลงค่อยจบคลิปนะคะเพื่อน ไปเลยค่ะ มีหน่อไม้มาด้วย หัวปลี มะละกอหัวปลีก็มีนะคะ ของสวย ค่ะเดี๋ยวเราเดินฝั่งนี้อีกมุมหนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยจบคลิปนะคะเพื่อน ค่ะ ตรงนี้จะ คึกคักกว่าฝั่งโน้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมุมอาหาร ตรงนั้นก็จะเป็นศูนย์รวมบริจาคนะคะที่ร้องเพลงอยู่นะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStylesก็พามาเดินเที่ยวตลาดสีเขียวนะคะ เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดเราก็ต้องขออภัยเพื่อนๆ FC ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเรานะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องตะวันรัศมีLifeStylesได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข โชคดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวนะคะสวัสดีค่ะ